วนวชิระเบญจทัศน์นะครับผม อยู่ตรงข้ามกับสวนจตุจักร จะเป็นถนน ด้านหลังสวนจตุจักรนะฮะ อยู่ด้านหลังสวนจตุจักรเลียบๆมาที่จะเข้าไปที่ปตท.อยู่ระหว่าง ปลายถนนก็จะมี ทางเข้า บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม มีต้นไม้มีความร่มรื่น นะครับ เป็นปอดของกรุงเทพ มาวิ่งมาออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจมาปั่นรถจักรยานนะครับ สุดยอดมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนะครับผมพาไปชมด้านในนะ จะสวยงามขนาดไหน พาไปชมด้านใน อากาศภายในสวนนะครับนี่ครับ ดูต้นไม้ นี่ครับต้นไม้ โอ้โหขนาดต้นเล็กๆเนี่ยนะสูงมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับ จะมีกระรอกวิ่งกัน กระรอกวิ่งกัน นี่ครับอยู่บนนี้จะมีนกนะครับมีกาอีกามีนก ผมพามาตรง ต้นไทรเห็นไหมครับต้นไทร เริ่มจะโตแล้วนะ ต้นไทร โอ้โหงดงามงดงาม ตัวทั้งกาทั้งนกอะไรจะมาอยู่นี่หมด เขาจะมีความสุขกัน รู้สึกว่าอากาศจะดีด้วยมีน้ำ แล้วก็มีต้นไม้ มีกระรอกนะครับกระรอก วิ่งดันกัน ภายในสวนนะครับเดินเข้ามานิดเดียวเอง มีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย พามาดูใกล้ๆนะครับต้นไทรดู สวยงามมากเลย ผมมาไม่ได้มาทำร้ายนะครับอย่าร้อง คิดว่าผมจะทำร้าย นี่ครับมันจะมีลงมาด้านนี้ อีกานะครับ กา งดงาม เป็นปอด ในกทมเลยนะครับผม แล้วก็มีต้นไม้ที่ปลูกเสริมขึ้นมา ไม่ทราบว่าต้นอะไร ต้นสาระหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณนะ ก็จะมีถนนให้จักรยานปั่น เราก็ไปเช่าจักรยานมาปั่นกันนะครับ เช่าจักรยานมาปั่น โอ้โหข้างหน้าก็จะเป็นป่า มันก็ป่าจริงเลยนะครับนี่ครับ คราวนี้ก็เป็นป่าจริงแหละแต่เหมือนกับเราเข้าไปในป่า เขตอนุรักษ์พันธุ์ผีเสื้องดส่งเสียงดังนะครับตรงนี้ ผีเสื้อก็จะบินอยู่แถวนี้ มีผีเสื้อนะแถวนี้ ห้ามส่งเสียงดัง ใครจะมาชมผีเสื้อ ผมยังไม่เห็นเลยแต่เขาอาจจะออกตอนเย็นหรือเปล่าไม่รู้ โอ้นก นะครับ นี่ครับ แถวนี้จะมีผีเสื้อแหละ ต้นนี้เหมือนกับต้นที่เขาเอาไปจิ้ม ลาบจิ้มน้ำพริกอะอย่างเงี้ย คิดถึงมันนอกเลยนะครับ มาอยู่ตรงนี้ เวลาไปมูล ไปป่าไปมูลก็จะเจอ ผีเสื้อครับ อยู่ในบริเวณนี้จะมีป้ายนี่ครับ หมีเหม็น ต้นหมีเหม็น ต้นนี้หมีเหม็นนะครับ ต้นหมีเหม็น นะครับ ต้นหมีเหม็นจะเป็นประมาณนี้ นี่แหละครับ โอ้ยสวยงาม สวยงามจริงๆ ก็มีคนมาเที่ยวกัน สนทะเล อันนี้คือต้นสนทะเล ต้นสนทะเลใหญ่มากเลยต้นสนทะเล ใหญ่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  จะข้ามไปฝั่งโน้นได้บ่จะพาไปดู จะมีถนนข้ามได้ไหม ไม่ข้ามลำบาก นี่ก็จะมีประชากรมาเที่ยวกันนะครับ น้องๆมาเที่ยว เดินเที่ยวกับธรรมชาติ